อันนี้ airdrop เราวะ
airdrop 8 ครับ
airdrop ไปไปไป airdrop 8ไปไปไป คืนของที่ไหนวะเนี่ย เนี่ยคืออาวุธ ไม่ไอคนที่ด่าได้ผมมองว่า ถ้ามันมาอยู่กับเราอะ ตัวปากซิ่งซิ่งอะผมชอบอยู่ ปากซิ่งซิ่งอะผมชอบ ตัวปากซิ่งซิ่งอะผมชอบอยู่ เอาตัวมาดิเอาตัวไอ้นี่มาดิ
นี่ตัวลั่นไอเดวิลนี่ก็ลั่นครับลุงแค่มันยังไม่มีอาวุธเฉย
airdrop ครับพี่มาดี
ไอรีวิวมาจากไหนนะมึงมาจากไหนนะ
มาจากสตอมบอลครับลุง
สตอมบอลเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้เชี่ยกูลืมเอายามาขับเอายาก่อน
ลุงเป็น
ลุงก็ตอบไปแล้ว
ก่อนสตอมบอลเป็นโลเปสนะครับลุง
ผมมีครับ
เอา629ยาชุบด้วย
airdrop ครับพี่
ยาชุบด้วย ชุบมาสัก 5นะ
มี 18
พอละ5พอละ
เอาเท่าไหร่
พี่มาดี airdrop ไหมพี่ขาดคนนึงพี่
กระเป๋า
ไหนใครที่เป็นนักรบนะหมดเลยอ่ะกักหมดเลยเหรอ ใช่ป่ะที่มึงเอามาวันนี้มึงมาใช่ไหมคือนักรบหมดเลยใช่ไหม
ครับใช่ครับลุง
ไอมาโคนี่ก็โหด
แล้วมึงมีแล้วมึง ไอมาโคนี่โหดใช่ไหม
โหดอยู่ลุง โหดอยู่
มันมาจากไหนนะไอมาโคเนี่ย
แต่มีด มาจาก LMD
SMD
เสียไม่ได้ลุง
เสียไม่ได้ มึงออกมาเจนไหนไอเฮียมาโคเนี่ยมึงออกมาเจนไหน
ได้
เจนแรกครับเจนตั้งแต่เฮียหมัดคมครับลุง
อ๋อ
นานแล้วครับ
โอเคโอเคโอเค
ก็มาแข่ง GBL ครับแล้วก็มานี่
อ๋อไอแฟงคัดมาถูกต้องไหม
ใช่ครับที่มาสมทบอะครับลุง
มึงมีเพื่อนไหม
มาอันนี้มาคนหนึ่งแต่ว่ามีนักรบอีกเยอะนะครับลุงถ้าลุงอยากได้พวกตัวเดิมพันนะ
เอออันเนี้ยมันน่าจะรู้เพราะว่ามัน
ตัวแบบพวกไม้วงไฟอะไรพวกนี้มีเยอะอยู่ครับลุง
เล่น
มึงเอามาสักคนดิขอเก่งๆในสายตามึงเลยเอามาดิ
เก่งๆได้ได้ครับลุง
ขอไม่เอาอวยเพื่อนนะขอไม่เอาอวยเพื่อนขอเก่งจริงไม่เอาอวยเพื่อน
ไปเอามาดิไปเอามาดิ
ได้ได้ครับได้ได้
มีเวลาด้วยนะไอสัตว์ไม่ใช่เอามาแบบทะเลถลายนะ
ได้ครับลุงได้ครับ
อ่ะแล้วเมื่อกี้ลุงคัดไม่ได้สักคนเลยเหรอครับลุง
ไม่ผ่านวะ
เอางี้ มันยังแพ้ผมอ่ะพี่แพ้คนที่ไม่ค่อยเล่นอ่ะ
<laughs> มันมากันบึ้มไม่มีไม่ผ่านกันสักคนเลยเหรอ
มันได้อยู่เว้ยไอพวกนี้มันแต่กูต้องการคนเก่งอะตอนเนี้ยสักคนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรา support เยอะเกินไปเว้ย
เดี๋ยวจัดให้ครับลุง
ต้องเก่งแบบ
support มันเยอะเกินไป
เก่งอ่ะพี่มาดี
เก่งที่จะสู้ไอ้เฮียเวทได้แต่ไม่ได้ต้องชนะมันอะแต่ว่าแค่แบบวงไฟวงนัวที่มึงต้องเอาไอ้เฮียเวทได้อะอายกตัวอย่างอย่างกูเนี่ยถ้าเกิดวงนัววงเฮียอะไรกูเอาไอ้เฮียเวทไม่ลงนะ กูเอามันไม่ลงนะถ้าเป็นกูอะ
ลง
ไม่หมายถึงแบบว่าหมายถึงแบบว่าถ้าแบบว่ามั่วๆเหวี่ยงโดนมันอาจจะได้แต่ว่าถ้าจังหวะที่แบบต้องหนึ่งหนึ่งกับมันจริงๆอ่ะ
ลุงก็ไหว
คือไม้มันก็มีโอกาสที่ชนะไม่ได้แต่ว่ากูคิดว่าโอกาสชนะมันแม่งแค่ประมาณ 20% อ่ะ ต้องแบบมีคนเอา50-50กับมันได้อ่ะ
สนับสอง
เอ้ย เอาสนับไป ต่อยไม้มาหน่อยนะ
มึงไล่ชุบเพื่อนด้วย
เอาไม้หรือมีด
เอาไม้หรือมีด
เอามันมาคู่เลยเหรอ
เออมาคู่ดิ
มีทั้งไม้ทั้งมีด
มาคู่พี่งั้นก็ยากเลยไอ้เหี้ย
แล้วถามลุงว่าอยากให้แบรี่รับไม้หรือมีด
มึงก็นัวไปเลยมึงก็นัวไปเลยมึงชุบเพื่อนแล้วกันไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ามึงไอ้นี่ไม่ชุบเพื่อนนะเล่นกันเป็นกลุ่มกลุ่ม กลุ่มกลุ่มนะเดี๋ยวกูเล่นไม้ชนแรกให้
แบบลุง
พยายามขัดพี่เซิร์กด้วยนะเวลาเพื่อนชุบอ่ะ
ในเธอมันใช้มีดนะ
รอบก่อนจะอีโม
ฟรี
กูควรเล่นมีดดีไหมวะ
โทษ
ไม้เลยครับลุง8 คนครับตีไปครับ ถ้าตัวล้มปล่อยนะพี่ไม่ต้องเล่นนะปล่อยมันล้มไปเราไปเล่นยัดกับเพื่อนนะเว้ยอย่าเล่นแยกนะ
เฮ้ยถ้ามึงฆ่าไม่ได้มึงเอาศพวิ่งไปทิ้งไกลๆเลยดิ
เออวิ่งไปทิ้งไกล
ทิ้งขอบวงรอบที่แล้วผมโดน
วิ่งทิ้งขอบวงอะปะ
ระวังออกวงด้วยนะ
แพทเราชนะคือแพทปืนไว้กูบอกเลย
เล่นด้วยกันนะเล่นด้วยกันนะเล่นด้วยกันนะ ชนนี้ชนนี้ชนนี้ไปจับสนับหน่อยจับสนับหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะแตก โอ้โหไอ้เหี้ยเซิร์ฟแม่งจับกูไอ้สัตว์
ยัดเลยพี่ยัดยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อย
ตายตาย ตายสอง ตายสาม
มึงฆ่ามันไม่
ไอ้สีดำชุบเพื่อนนี้สีดำไอ้สีน้ำเงินชุบเพื่อนนี้สีน้ำเงิน
ชุบเพื่อนดิสีขาวชุบเพื่อนดิสีขาวชุบเพื่อนดิ
ออนชุบไปออนชุบไป อุ้ยชี่มันเหลือเยอะจังวะไอ้สัตว์
ตายตายตายเข้าหัว ตายสวย
ไอ้เหี้ยแต่ละคนเจออีโมอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยบ๊อบแม่งเอาสนับต่อยกูเย็ดแม่ แม้ตอนนี้อาวุธมันนำครับอาวุธแค่นำหนึ่งชิ้นมันก็ได้เปรียบแล้วตอนเนี้ย เพราะมันมีมีดกับ มีไม้มีดมา ต้องมีปืนอ่ะผมต้องมีปืนอ่ะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นอาวุธแล้วไง ต้องมีปืนครับ มันต้องเจอไฟจริงไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวเกาะเข้าก็โกงแล้ว คือฆ่ากันไม่ตายแล้วครับเดี๋ยวเกาะเข้าสนับก็เป็นขี้กากแล้ว ตอนนี้มันยังไม่มีไอ้นี่เฉยมันยังไม่มีนี่ยังไม่มี เกาะพอเกาะเข้ามาก็ไอ้นี่ละ
จะชุบไหมหรือให้ผมชุบ โอเค
ที่บอกว่า
เห็นดิ ยังไม่
ผมโดนอีโม100อะแต่ไม่ใช่ของพี่เซิร์กอะมีด
ใช่ใช่ไม่อีโมตอนนี้อีโมมันเหมือนมันบั๊กว่าวงนัว
ไม่รู้
พากูไปพาวดิเอารถพากูไปพาวดิ
แบบ
ปกติอาวุธต่อ มาดีโดนเฮียอะไร ไอ้ปืนโดนอะไรตาย
ปืนแบบ
ผมไม่ได้ไปครับลุง
อ๋อเหรอ
มันเต็ม
ลุงมีตังค์ในตัวไหม
บีบีบี ชุบไม่ได้8 คนนะ
ใช่ฉุกยาก
ชายผู้ชาย
เฮ้
ยเอากล่องมาดิกล่องได้ยัง
กล่องนะครับคุณ
กล่องได้ยัง
ลุงได้มือไม้
กล่องอะไรครับ
ไม่กูส่งให้ใครไปวะไอห่านปะ
ผมให้ลุงไปแล้วดิ
ไอจิ๋วยังไม่ได้ให้กูใช่ปะ
ไม่รู้
ไอจิ๋วมึงยังไม่ได้ให้กล่องกูปะไอจิ๋วมันอยู่ปะนะ
พี่จิ๋วอยู่เบลล่างครับลุง ก็ขอให้แล้ว
เฮ้ยมึงถามไอห่านดิไอเหี้ยว่ากล่อง6,000นะ ไม่มันให้กล่อง12,000มาแต่กล่อง6,000เนี่ยยังไม่ได้
โอเคครับผมหาพี่หาให้
รอบใหม่นะไม่ใช่รอบเก่านะ ไอจิ๋วมึงให้รอบใหม่กูมายัง6,000
ให้แล้วครับให้แล้วให้แล้วผมให้แล้ว6,000ได้ปูน120 ถุงลุง
ไอออนไปตีดิ
ออนอยู่ไหนออน อ่ะ เอาให้
ให้รถไป
ครับผมเลข1058ครับ กระจายให้น้องไปฟัง ออนมาปูนพี่ออนพี่รับมาดอ20 ถุงเนาะมา
ว่า
เอาปูนไปเลขอะไร
แม่มึงขาดอะไรตอนนี้มึงขาดปูนใช่ปะ
ของเกาะเลยครับ
ให้ของก่อนด้วยเหรอ
ของเกาะ
ไม่เอานี่ไปออน
ไม่ดิ
ครับลุง
ไม่ไอหามึงยังไม่ได้ให้กูไอ้กูให้ใครไปกูให้ไอ้นี่
ให้แล้วผม
ไอออนเลย
อะไรอ่ะมา
447
ไม่มึงยังไม่ได้ให้กูไม่ใช่หรอ
ไม่ผมกิฟให้ลุงแล้วแล้วลุงก็เอาให้มาดี
ไม่ใช่6,000น่ะ6,000น่ะ
ฮะ6,000เลย
มึงดูในเฟซดิ
มีอยู่44
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เฮ้ย84เฮ้ยล้นละล้นละล้นละผมกดเปิดไอ้นี่ล้น
มึงตีก่อนมึงตีก่อนเดี๋ยวปูนพี่มีอีก100 กว่า
อ๋ออันใหม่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 โอเค
ไม่ดูไอสัตว์
เดี๋ยวให้น้องไปขึ้นเกาะนะครับลุงเดี๋ยวตีบุกปิด
รูปเท่าไหร่นะเด็ก
ขาดปูนแบบ ปูนแล้วก็ของเกาะ
ผมมี27ถุงพี่เลขอะไรพี่
เอ้ยปูนได้ละ
เดี๋ยวให้ปูนแล้ว
30 ทีแล้วยังไม่ติด
30แล้วเหรอ
30แล้ว
อ๋อแต่มันมีการันตีใช่ไหม
ค่านี้พี่เท่าไหร่พี่มีแล้ว
ขาดอีก10 ทีอ่ะไอออนอ่ะ
เป็นพันอ่ะ
พี่มี
หลักพันอ่ะพันอ่ะ ใช้ตีทีละพันอ่ะ
มึงต้องติดอ่ะใน10 ทีเนี้ยถ้ามึงไม่ติดแสดงว่ามึงซวยแล้วมึงไม่ได้อาวุธอื่นเพิ่มด้วยออน
ครับลุงผมก็จะใช้แต่ไม้นี้แหละ
เลขอะไรออนมาเอาดิพี่
เลข
447ป่ะ
ใช่
คือถ้ามึงทำอย่างพวกไอ้เหี้ยเนวได้คือถ้ามึงแบบว่าตีแค่ประมาณ 4-5 ทีติดนี่คือจบเลยคนอื่นไปต่อได้ยาวเลย
ขอโทษครับลุงผมไม่สามารถกำหนดโชคชะตาได้
ขาดอะไรอีกออนเนาะ อีกขาดอะไรของก็เหรอ
ใช่ใช่ของเกาะ
ตอนนี้ออนล่อกูไป12,000 2อันเป็น24,000 24,000บวกอีก6อีก12,000 24,000บวก12,000เป็นเท่าไหร่วะ
36,000
ออนตอนนี้มึงล่อกูไป36,000แล้วแล้วไม่รวมกันรอบหน้าอีกนะน่าจะประมาณ 60,000อะแค่มึงคนเดียวตอนเนี้ย60,000
ไม่เป็นไรครับลุงทำได้ครับ Fighting ครับลุง
ผมก็รู้สึกผิดอยู่
ลุงได้ไม้ยังอ่ะลุงได้คัดไม้ยัง
ไปแล้วไม่ค่อยนี่
ขึ้นเกาะให้หน่อยขาดของเกาะขึ้นเกาะให้หน่อย
กำลังขนไอ้พวกอยู่เลยนะครับพี่
โอเค
เองควักโชว์มาก่อนเองไม่ต้องเดินหนีหรอก
ฮะหมดแล้ว
ได้ไหมหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
พี่จะขายของก่อนเดี๋ยวรอเขามาขึ้นอยู่
พี่มีเศษของกอบอะไรพี่จิ๋วผมมีอยู่นะ
มี มันเดี๋ยวดูให้เหลือ
ไม่ตอนนี้ขายของก่อนเหรอ
ผมมี30ผมมี33 เศษ
ของก็เหล็กอะ
เหล็ก
เหล็กก็มี
อ่ะพี่จิ๋วเรียกอะไรพี่จิ๋วรวมไปเลย
1058
ไม่แล้วไอ้นั่นยังไม่ได้เหรอไอ้เนี่ยไอ้เฮีย
ไอ้หาน
ไอ้หานอะ
ไปละโอ้ย
เดี๋ยวกูเก็บไว้ครบไอ้นี่ก่อนนะจิ๋วหรือ
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ
เองมีปูนขายพี่อีกไหม
อ๋อ
กูมี
มีปูนขายพี่อีกไหมฮัลโหล
ได้พี่1058ครับพี่มันตีตลอดตอนนี้พี่
เยอะอยู่อ่ะเยอะอยู่
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอภายในวันนี้ได้ไหมสองคนเองอ่ะโอเคโอเคโอเคเหมือนเดิมนะจ่ายเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมนะ
อ้อนเองมีเศษไหมเศษ
เสร็จแล้วพี่
ของเกาะมีปะ
ไม่มีแบบ
6 อันไม่มีหรอเดี๋ยวพี่ถาม
ไม่มี
เลข
ลุงเลขอะไรครับ
1058
1058
ใช่ใช่
629
อ้อนมา
นี่ครับ
น้องได้ละได้ทีนึงอ้อน
447
เหลืออยู่15 อันมั้ง
ไป
มีเหล็ก80ไหมเบ๊ะคันเหล็ก
มี
เอาเลขไอ้จิ๋วเลขอะไร
1058ครับลุง
ของเขาขอมากหน่อยพี่ก็ว่าเหมือนจะติดนะ
ไอออนเลขอะไร
การันตี
เอาดีๆพี่
447ครับ ของครับลุง
เรียบร้อยนะครับลุงเพชรแดงเพชรฟ้าหมดละ
ติดง่ายอันนี้กูพูดจริง
ใช่เหรอพี่ผมไม่มีของ
มึงมีไม้แล้วใช่ไหม ว่ามึงอาจจะติด ติดเร็วกว่ากู
1012
อ้อนอย่างเงียบน้อง
มึงให้ไอตีมันไปทำอะไรอะไอจิ๋ว
พี่ตีไปจกปูนให้ครับ
จกปูน ตั้งแต่ตอนไหน
น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งครับ
ครึ่งชั่วโมงเพิ่งผ่านมาเนี่ยเหรอครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับใช่ใช่ได้มาครึ่งชั่วโมงครับ
12ถุงกันเหรอ
พี่งานกี่
พี่จิ๋วมีปูนอีก6ถุงไหม
มีน้องมีอยู่แล้ว
ปกติครึ่งชั่วโมงมันได้ปูนเท่าไหร่วะมันได้ปูนเท่าไหร่วะ
10 ถุง
พี่มาดีอยู่ไหนครับพี่
ร้านซ่อมรถ
อันนี้มีที่งานแบ่งพี่แบรี่ไหมพี่
กระเป๋า447พี่
เอาเท่าไหร่
อยู่เลเวลล่างก็เบิกพี่จิ๋วกัน
ครับมาให้เป็นร้อยเลยกำลังมาส่ง
ผมว่าทีนี้แหละพี่อ้อนพี่
อาจจะทีนี้
ทีนี้แหละพี่
เหลืออีก5 ที ขอ2อาวุธวะ
เหลือกี่ที
เนี่ยครับเหลืออีก6
ที่งั้นไหน
เหลืออีก3 6 ไอ้4 ที4 ทีครับ
เออสุดทางเลยนี่หว่า
ครับลุง ไม่พูดตรงๆอ่ะผมก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้
4% นะอ้อนไอ้เหี้ยตีฟีฟ่าบวก8ดิกูใช้แค่ประมาณ4 ทีในการตีด้วยถึงจะติด 4-5 ทีอ่ะ แต่มึงเนี่ย40 ทีเนี่ย แล้วขาดอะไรเนี่ย
เมื่อกี้คนไหนปูนครับ
ว่ายมึงอีก4 กล่องหมดแล้วเหรอ
สี่หมดแล้วครับเมื่อกี้หมดแล้ว
กี่ถุงนะ
ถ้าพูดตรงๆก็
20ผมได้1058
ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้
ไม่แล้วตอนนี้ขาดอะไรตอนนี้ขาดอะไร
ขาดเหล็ก ไอของก็แล้วก็ปูนครับ
คลิปแล้วครับ
โอ้ของก็หายากจัด
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
1243ครับ สวัสดีครับคุณลุง
ตอนนี้ของเกาะไม่มีเลยว่ะไอจิ๋วมีปะ
ผมให้ไปเกลี้ยงตู้แล้วครับ
โอ้โหไอสัตว์
ก็ให้พี่หานกับไอ้เป๊ปไปขึ้นอยู่ครับ
40 ทีอ่ะไอ้เหี้ย
มันพูดตรงๆอ่ะแอดมินมันแค้นผมตอนผมอยู่เซิร์ฟหลักตีไม้8 3 ทีให้
เมื่อกี้กิฟเงินสดมา
ใช่ครับผมกิฟเงินสดไปให้10,000ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จิ๋วครับผมกิฟปูนมาให้แล้วนะ
ใช่รับปูนครับรับปูนครับ ผมเลข1058ครับ
ผมมีอยู่68อะพี่
เอาหมดเลยครับเอาหมดผมเอาหมด
ถ้าตีสัก20 ทีติดเนี้ยเหลือให้คนอื่นได้สบายโอ้ยเฮียออนเอ้ยมึงบั๊กปะเนี่ยไอสัตว์
พี่แกงไม่ได้ไปต่ออาจจะเป็นผมก็ได้
ผมเลข224
พี่อันตีไปกี่ทีแล้วพี่
36 ที
โอ้โห
ไม่อยากพูดดังพี่เจมส์
อีก4 ทีเองนิดเดียว
เลขอะไรครับปูนไปที่
อ๋อ224ครับ
224นะ โอเคเรียบร้อย
พี่จิ๋วกระบอกอะไร
ไปจบปูนต่อดิยืนทำไมอะปูนไอ้ติดอะไป
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องเตรียมตัวไปออกแก๊งแล้วนะน้อง บอกไว้ก่อน
ไปแล้วครับลุง
เออ ที่เหลือมึงต้อง
ขาด4,000
ฝาก
พี่
ไอ้ตีแล้วล่ะ
แปดถุงอะ
อ๋อเหรอโอเคโทษที
โอ้โห หายไปไหนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันจะติด cooldown ไงครับ เดี๋ยวมันจะติด cooldown ผมช่วยได้แค่นี้แล้ว โทรบอกตีกัน เฮ้ยเต๋ ฮัลโหล ได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล รอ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 
ร้านผมงานได้แล้วนะ พูดถึง
งานเลยงานเลย
มันรับโทรศัพท์ผมไม่ได้เหรอวะ ไอ้มินครับ
ครับ
มาออกแก๊งครับ
มาออกแก๊ง แล้วใครเป็นหัวแก๊งคนถัดไป
อาติครับอาติครับ
เรียกเข้ามาด้วยได้ไหม
ครับลุง
ไดินปะ มาเขาหน่วยหน่อยดิ
ได้ยิน
งัดแดงนะพี่งัดแดงนะ
มาเขาหน่วยหน่อย
โอเคโอเค
เท่าไหร่นะครับค่าออก
ถ้าออก200,000ต่อ
เฮ้ยฝากดูน้องด้วยนะเว้ย เจอกันมาดี เลขอะไรครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเงินให้คุณลุงแทนครับแล้วก็เดี๋ยวคุณลุง
อ๋อโอเค
ออกแก๊งเองแต่ว่าเดี๋ยวผมจะโยนหัวแก๊งให้อีกคนหนึ่ง
โอเค ผมต้องกดเงินก่อนใช่ไหมต้องมีเงินสดใช่ปะ
มันเป็นเงินในกองกลาง
อ๋อ อ๋อเงินเข้ากองกลางโอเคโอเค
ฮัลโหลอ้าวลุงเอาลุงเดี๋ยวครับ
เหรอ เออแป๊บ
ครับลุงว่าไงครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง เรียกตีมาครับ
เดี๋ยวจะโยนสิทธิ์หัวแก๊งของ JK เป็นคนตีนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ มาทางนี้เลยครับ
ก็คือลุงจะออกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยวคุณลุงเอาเงินเข้ากองกลาง300,000หน่อยครับ
ผมต้องไปกดมาเป็นเงินสดแล้วเอาเข้าป่ะหรือว่ามันเข้าได้เลย
เอาเงินจากในตัวเข้าครับเมื่อกี้ผมเอาให้ไปแล้ว300,000
โอเคอันหนึ่งนะ
แล้วก็คุณลุงเอาเอง200,000
เอาเข้าฝากเงิน300,000แล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปกดอีก200,000โอเค ได้ครับแล้วก็เอาเหรียญของผมให้ติดด้วยนะผมมีเหรียญอยู่สองเหรียญชวนคนเข้าแก๊ง
เหรียญคนเข้าแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้ออกแก๊งได้หรือยังครับ
ยังไม่ได้กดออกนะ คือมันบอกว่าผมระดับสูงเกินไปอ่ะ
ระดับสูงเกินไป รบกวนคุณติดูในระดับสามารถลดยศได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เขาก็เป็นหัวหน้าอยู่นะ
ใช่ผมเป็นหัวหน้าอยู่ตอนนี้
โอเคสักครู่นะ
ลุงจะไปสร้างเองใช่ไหม
นะ
อ่าได้อันนี้ลองออกอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่จะอยู่เฉยๆไม่ได้สร้างอะไรเองเลย มาดูก่อน
ลองออกอีกรอบได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะ ไม่ได้ครับมันบอกระดับสูงเกินไปครับ ตอนนี้ผมยังเป็นหัวอยู่เลยอะ
ลองรบกวนลองอีกรอบหนึงครับ
เอาได้ละ ได้ละครับออกละ
ลุง
อะไร
ลุงจะอยู่คนเดียวได้เหรอ
เออ กูอยู่ได้ไอ้เหี้ยกูอยู่ได้อยู่แล้ว ชิวๆนะน้อง ไม่กูดันตอนนี้กูดันไอองไอออนกูบอกระบบไปหมดแล้วว่าต้องทำอะไรตอนเนี้ยเหลือแค่มึงต้องจัดการต่อแล้ว กูมองว่ามันไม่มันนะเดพูดตรงๆมันไม่มันอ่ะ มันไม่มันอ่ะ
เดี๋ยวคุณลุงติด cooldown 3 วันนะครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โอเคครับ ได้ครับ มันไม่มันนะเด
ครับ ขอตลอดไปเลยได้ไหม ผมรับไม่ได้ถ้าลุงไปอยู่แก๊งอื่นนะครับ
อยู่แก๊งเดียวกัน
ไม่ในมันชื่อเหมือนกันก็จริงครับ แต่มันก็ต้องตีกันอยู่ดีอะ
ครูดาว3 วันเหรอครับ
72 ชั่วโมงนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
ก็คือเข้าแก๊งอื่นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยสร้างแก๊งก็ไม่ได้ครับ
หมายถึง ในระบบหรือว่าอะไรใช่ปะก็ไม่ได้ใช่ปะ
ทั้งหมดเลยครับ
โอเคโอเคได้ครับ ไม่กูวางระบบไว้หมดแล้วมึงแค่ไปต่อเติมนิดเดียวก็ได้แล้ว
โอ้แล้วคนที่มันอยากอยู่กับลุงอะลุงแก๊งก็คงแตก
ไม่แตกไม่แตก ไม่แตก